สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐสภานั้นเนี่ยนะครับก็มีการพิจารณาเรื่องของพรกกู้เงินห้าแสนล้านบาทนะครับปรากฏว่าผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกลได้ขึ้นอภิปรายเรื่องของพรกกู้เงินห้าแสนล้านบาทบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไร้ความสามารถในการบริหารเงินที่มีอยู่มีหน้าจะไปกู้เงินมาบริหารอีกที่ผ่านมาก็เคยกู้ไปหนึ่งล้านล้านแต่ยังทำเอาประชาชนนั้นเจ็บปวดทั้งประเทศและก็ไม่สามารถยอมรับให้รัฐบาลกู้เงินในครั้งนี้ได้เพราะจะกู้มากถึงห้าแสนล้านบาทแต่ให้เอกสารมาเนี่ย เพียงห้าแผ่นเท่านั้น แล้วก็ไม่มีบอกด้วยว่าพี่น้องประชาชนคนที่จะต้องใช้หนี้ตัวจริงเนี่ยว่าเงินที่กู้ไปจะเอาไปทำอะไรที่ไหนตนขอเสนอสองทางโดยทางแรกก็บอกว่าให้ถอนพรกเฮงซวยฉบับนี้ออกไปแล้วทำกลับมาใหม่เป็นพรบงบประมาณกลางปีที่มีรายละเอียดของแต่ละโครงการอีกทั้งเปลี่ยนตัวคนกู้ใหม่เปลี่ยนจากตัวนายกใหม่เพราะนายกคนเดิมคนกู้คนเดิมไม่เหลือความชอบธรรมความน่าเชื่อถือในสายตาประชาชนไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนของประชาชนคนใช้หนี้ตัวจริงอยู่ในนี้เลยทั้งที่ประชาชนมีความตาย มีความหิวอยู่จริงๆมีแต่ตัวหนังสือบนกระดาษห้าแผ่นที่ไม่มีความรู้สึกของประชาชนอยู่ในนั้นไปทำมาใหม่ผมไม่อาจปล่อยผ่านพรกฉบับนี้ได้นี่เป็นสิ่งที่ นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นั้นได้อภิปรายในสภานะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานต่อนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยนายณัฐชาก็ได้ทำการฉีกร่างพรกฉบับดังกล่าวทิ้งกลางสภาก่อนจบการอภิปรายนะครับก็ไปชมภาพชมคลิปนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาวันนี้โดยพฤติกรรมของนายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับที่บอกว่าตัวเองนั้นเป็นสสรุ่นใหม่จะมาทำการเมืองแบบใหม่แต่คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาจากพฤติกรรมของสสรุ่นใหม่นะครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ใช่หรือที่เป็นพฤติกรรมของประชาชนนั้นต้องการนะครับแสดงออกวาจารวมถึงการฉีกพรกการกู้เงินกลางสภาแบบนี้เหมาะสมหรือไม่คุณผู้ชมก็พิจารณาเอาเองแล้วกันครับ
ในสภาแห่งนี้แหละครับในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ว่ารายการไหนดีรายการไหนไม่ดีรายการไหนถูกต้องไม่ถูกต้องท่านไปแก้มาเป็นพรบซะ ง่ายๆครับวันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ไว้วางใจคนกู้หรือคนใช้เงินท่านเปลี่ยนคนครับ เปลี่ยนคนมีทางออกย่อยๆ สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง ครับ สองจุดหนึ่ง ท่านลาออกไปเลยครับ เปลี่ยนคนใหม่ สองจุดสอง ง่ายนิดเดียวครับยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ให้ไวที่สุดให้พี่น้องประชาชนตัดสินผ่านคูหาเลือกตั้งว่าใครจะต้องมาใช้เงินให้กับพี่น้องประชาชนใครจะต้องมาบริหารเงินในสถานการณ์วิกฤต โรคระบาดครั้งนี้ในสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นวันนี้องคาพยพของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องไปเรียนมาใหม่ไปทำมาใหม่ครับพวกผมไม่อาจปล่อยผ่านให้พรกเงินกู้ฉบับนี้ที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยของพี่น้องประชาชนอยู่ในกระดาษห้าแผ่นฉบับนี้ และกระดาษห้าแผ่นฉบับนี้ไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเลยทั้งๆที่นอกสภาแห่งนี้มันมีความอดจริงๆมีความหิวจริงๆมีความตายจริงๆเกิดกับพี่น้องประชาชนแต่พรกฉบับนี้กระดาษห้าแผ่นนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปท่านท่านต่อไปคุณสา